ตัดภาพมาที่จิตใต้สำนึกของจิน ข้างหน้าเขามองเห็นคุณแม่ที่ล้มตัวลง จึงรีบวิ่งเข้าไป แต่คุณแม่ก็หายไป กลับเป็นร่างมารที่เยาะเย้ยจิน แกมันไร้พลังถึงไม่สามารถปกป้องแม่ของแกได้ คนที่ไม่มีพลังจะถูกแย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผ่านมาแกปล่อยให้สิ่งสำคัญหลุดมือแกไปแค่ไหน จงยอมส่งมอบภาชนะนั้นมาซะดีๆ จินจะไม่ยอมให้ความโกรธและความเครียดแค้นมาเข้าควบคุมจิตใจเป็นอันขาด แต่ร่างมารก็ยังคงพูดต่อไป ความเย่อหยิ่งของแกทำให้โลกตกอยู่ในหายนะของสงคราม คนที่แพร่กระจายความโกรธและความเครียดแค้นอย่างแกก็เหมือนกับมิชิมะคาซึยะนั่นแหละ
和也と同じだ。
จงมีชีวิตอยู่ต่อไปร่วมกับบาปของแก การต่อสู้อันโดดเดี่ยวนั่นเองจะเป็นการไถ่บาป จินก็ตอบกลับไปว่าการไถ่บาปของฉันไม่ได้เป็นการต่อสู้ที่โดดเดี่ยว จินจะมีชีวิตอยู่ต่อไปร่วมกับบาปที่ทำ คราวนี้จินมาโผล่ที่ทะเลทรายเผชิญหน้ากับตัวเองในอดีต ความโกรธและความเครียดแค้นช่วยให้มีชีวิตอยู่ต่อไป บาปและภาระหน้าที่ทำให้แข็งแกร่งขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างสร้างตัวเราในวันนี้ขึ้นมา และมุ่งหน้าสู่ตัวเองในอนาคต จินมาที่นี่เพื่อยอมรับอดีต แล้วเขาจะออกจากที่นี่เพื่อมุ่งสู่อนาคตข้างหน้า จินจะไม่ปฏิเสธร่างมาร ไม่ปฏิเสธตัวเองอีกต่อไป ช่วยตัดห่วงโซ่ภายในใจที่ผูกมัดให้ที
今こそこの鎖を打ち砕き、前に進むべき時だ。これで最後だ。
มารจินก็ถามว่าไม่มีห่วงโซ่ผูกมัดจิตใจอีกต่อไปแล้ว ความปรารถนาที่แท้จริงคืออะไร ความปรารถนาที่แท้จริงของจินก็คืออยากปกป้องผู้คนที่รักแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม ดังนั้นจำเป็นต้องใช้พลังของมาร จินก็ขอให้มาร่วมสู้ด้วยกันอีกครั้ง ร่างมารก็ยอมรับถ้านั่นคือความปรารถนาของแก ฉันก็จะยอมรับไว้ทั้งหมด ร่างมารก็มอบพลังเข้าสู่ตัวจินจินเองก็ตระหนักได้ว่าในอดีตมารก็เคยพยายามปกป้องเขามาแล้ว จินขอบคุณและขออภัยที่เข้าใจผิดในความตั้งใจก่อนหน้านี้ เขาก็สยายปีกขาวดำบินออกไป แล้วตอนนี้ก็จบลง
守ってみせる。